บ่แม่นมื้อนี้เป็นวันศีลบ่หึ คือละแม่นวันศีลเด้อมื้อนี้ เบิ่งท่า เพราะว่าน้ำปานะมาหลาย <laughs> ผู้ลางคนก็คือสิแม่นขึ้นวันศีล <laughs> เอวมันมารายงานนะ มันสิทำบุญวันเกิดมันว่า เกิดแต่วันที่ 6 พุ้น หาโอกาสทำบุญไว้ ก็สะสมไว้ ก็มีทางแม่สว่างหอมอ่อน นายอัครพล นางจุรีพรหอมอ่อน พร้อมครอบครัว อีกครอบครัวหนึ่งก็แม่บัวใส พ่อแตงอ่อน นี่ก็คงผู้เหลืออีก หลายๆ คน <laughs> หลายๆ คนมีได้เขียนมาก็มีเป็นเพิ่นเนาะ ก็เอาบุญเอากุศลนำกัน เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อปวารณา มื้ออื่นเป็นมื้อออกพรรษา เป็นมื้อถือว่ามาฮุบยอดเนาะ มาฮุบยอดบุญในช่วงเข้าพรรษา พระสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกา พากันประพฤติปฏิบัติมาเป็นระยะเวลา 3 เดือน เหลืออีกมื้อหนึ่ง ถ้านับจากมื้อแรม 1 ค่ำเดือน 8 ก็จะไปเต็มแรม 1 ค่ำเดือน 11 มื้ออื่น ก็ถือว่าได้พากันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไว้หลายแล้ว ดังนั้นก็แบ่งปันนำ แบ่งปันให้ญาติให้โยม บางคนก็บ่ได้โอกาส ได้เวลาลงมาวัดยาก ยากเวียกยากงาน เป็นลูกหาซะ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์คือผู้ฟังคำสั่งสอนนำไปปฏิบัติ ลูกหา แปลเอาเองได้นี่ ลูกหานี่คือไปหาแนวมาให้อยู่ให้กิน <laughs> เพราะฉะนั้นพระนี่เลยมีทั้งลูกศิษย์ทั้งลูกหา ลูกหานี่ก็นี่แหละนี่ไปหามาให้อยู่ให้กิน มีได้ลงมาทำวัตรสวดมนต์นำเพิ่นก็เป็นฝ่ายอุปถัมภ์สนับสนุนค้ำย่อ ก็เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ดังนั้นก็ขออนุโมทนาทุกส่วนทุกฝ่าย บางเจ้าภาพก็ได้โอกาสมาเดินจงกรมนำ พาลูกพาหลาน ก็เป็นกำไร นอกจากตั้งจิตตั้งใจว่าละมาถวายน้ำปานะ แต่ว่ามาแล้วก็ได้มาร่วมเดินจงกรมนั่งสมาธิ นี่ถือว่าเป็นกำไร ฉะนั้นกำไรตัวนี้นะมันสิสะท้อนย้อนกลับไปหาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ถ้าหากว่าลงทุนเฮ็ดอันเลอ ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ว่าละได้ส่ำนี้ ก็คงจะได้กำไรเพิ่มขึ้น จากการที่ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ว่าละมาแค่ถวายน้ำปานะ แต่มาแล้วได้ทำสมาธิ ได้เดินจงกรม ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม นี่ก็เป็นกำไร ขอให้กำไรบุญส่วนนี้ก็สะท้อนย้อนกลับไปหาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ประกอบอาชีพการงานอันเลอก็ให้ได้เม็ดได้หน่วยได้หมากได้ผลได้กำไร เกินกว่าความมุ่งมา่ปรารถนาตั้งไว้ บุญกุศลที่ได้เฮ็ดได้ทำก็ขอได้เป็นอนุคามินี ติดสอยห้อยตามไป ทุกภพทุกชาติ จะไปเกิดในภพน้อยภูมิใหญ่ภพ เลยก็ตาม ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจ ไร้ทรัพย์อับปัญญา ขาดตกบกพร่อง รูปร่างร่างกายมีสดสวยงดงาม ก็อย่าสู่เกิดอย่าสู่มี ให้เพียบพร้อมไปด้วยสิงคารบริวาร โภคทรัพย์ ปรารถนาอันเหลือเอาไว้ ถ้ามีขัดต่อศีลต่อธรรม ขอความมุ่งมาดปรารถนาอันนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ให้เต็มรอบ คือจั่งพระจันทร์วันเพ็ญ ขึ้น 15 ค่ำ อันปราศจากเมฆหมอกบดบัง อันปราศจากราหูอมจันทร์ อันปราศจากกบกินเดือน ให้สว่างไสว สมความมุ่งมาดปรารถนาของญาติโยมสู่ผู้สู่คนนั่นเทอญ